แล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ระหว่างการเตรียมงาน RC Festival นะคะ เราเตรียมซุ้มต่างๆ มากมายไว้ในงานนี้ อย่างข้างหลังนี้นะคะ จะเป็นซุ้มบีบจับขยับนวด ตอนนี้เพื่อนๆก็กำลังขมักเขม้นในการทำงานกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปถามเขาดีกว่าว่ารู้สึกยังไงกับงานนี้นะคะ ไปกันเลยค่ะ กำลังทำอะไรอยู่คะ
ตกแต่งครับ ตกแต่งซุ้มครับ
ชื่อซุ้มอะไรคะ
เนี่ยครับตามป้ายเลยครับบีบจับขยับนวด
ทำให้เสาไม่ล้มอยู่ค่ะ
อ๋อทำคานป้ายครับ
นี่กำลังจัดสวนอยู่ครับ
จัดสวน
ใช่ครับ
เพื่ออะไรคะ
อ๋อเพื่อความสวยงามครับผม
มันจะมี ยกตัวอย่างของเราแล้วกันแป้งข้าวโพด ถ้าเราเห็นแป้งข้าวโพดเราก็จะอ๋อแม่งแค่มันเป็นแค่แป้งข้าวโพด <laughs> เออ
อ่า
แต่เราอ่ะสามารถทำให้มันมีประโยชน์ได้มากกว่านั้นเว้ยก็คือ
ยังไงคะ
เราเอามันไปผสมน้ำ แล้วก็ในปริมาณที่พอเหมาะมันจะกลายเป็น smart material
ทำให้เสาไม่ล้ม
ใช่ค่ะ
นี่กลางเพื่ออะไรคะ
กางเพื่อทำเป็นหลังคาสำหรับซุ้มสมุนไพรของเราค่ะ
ในซุ้มสมุนไพรมีอะไรบ้างคะ
อ๋อเรานะคะ ก็จะมีสมุนไพรชนิดต่างๆ ที่ทำเป็นน้ำให้กับคนที่เข้ามาดูงานนะคะ ได้ชิมค่ะ อย่างเช่นตะไคร้ขิง รู้แค่นี้แหละค่ะ
ป้ายของซุ้มอะไรคะเนี่ย
ซุ้มสโมครับมาของมหาลัย
ตอนนี้งานถึงไหนแล้วคะ
ก็เหลือทำคานแล้วก็เอาไปติดแล้วขึ้นโครงได้เลยครับ
เราเรียนวิศวะเนาะ เราก็ต้องทำเอง
ใช่
ประกอบเอง
อุปกรณ์ก็ไม่มี อุปกรณ์ก็ไม่มีก็ต้องหาอะไรก็ได้ใช้ทำแทน
ตอนนี้อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะอ่ะ
มีขวด M150 กับไขควงอันหนึ่ง ซึ่งไม่มีตะปูกับค้อน ก็ต้องใช้อย่างอื่นแทน
เป็นการประยุกต์ความรู้ engineer ในการทำคานนะคะ อะไรคะเนี่ย
ตรงเลยฮะ
อยู่ซุ้มอะไรคะเนี่ย
ตรงนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าสมอะไร รู้ไหมเนี่ยโอ้
ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้ครับผมก็คือผมก็มาจัดมาช่วยเพื่อนจัด
อืมมาช่วยกันทำงาน
ใช่ใช่ถูกต้อง ถูกต้องเลย
ถามต่อไม่ได้เลยอ่ะ มันไม่รู้ว่ามันอยู่ซุ้มอะไร อาจารย์ประจำซุ้มอะไรคะ
จันดูแลสโมค่ะ ทั้งหมดก็มี 4ซุ้มนะคะ
ดูแลซุ้ม อืม
ค่ะ
ได้แก่อะไรบ้างคะ
ปูนปลาสเตอร์ค่ะ บีบจับขยับนวด ประชาสัมพันธ์มหาลัย แล้วก็ น้ำสมุนไพร and low sugar ค่ะ
อืม น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะ อยาก
มาทำอะไรคะ
มาทำอะไรคะหนูมาทำอะไร อ๋อ หนู มาเก็บภาพค่ะ เก็บภาพกิจกรรม
นี่จากรายการอะไรคะ
WERC ค่ะ
RC Fest
RC Fest Make it happen.
Make it happen.